Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Like,
เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับ ก็ห่างหายกันไปค่อนข้างนานนะครับ เดือน 2 เดือน ช่วงนี้ติดงานนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าไม่ได้เล่นจริงนะครับผม ดูดิ ไอ้ตรงผู้โชคดีเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ล็อกอินนานมากอะแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่จะทำคลิปนะครับ ผมได้แอบเข้าไปดาวน์โหลดทรัพยากรมาแล้วนะครับ ซึ่ง เวลาเราดูฮีโร่หรืออะไรพวกนี้มันจะออกมาเป็นภาพโมเดลนะครับผม ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะ เพราะตั้งแต่แบบ ไม่ได้อัปเดตคลิปก็คือไม่ได้เล่นเลยนะครับผม แต่ว่าที่เรากลับมาในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือแทนแทนแทน ไอตัว skin นี้เลยนะครับ นี่ skin เก่าแล้วนะครับ แต่เอากลับมา rerun ขายมาอีกทีนะครับ ซึ่งอยากได้มากนะครับ งานนี้เสียเท่าไหร่ก็ยอมนะครับ ดูคูปองข้างบนก่อนนะ ตอนนี้มีอยู่ 643 คูปองนะครับ ซึ่ง ถึงไหนถึงกันนะครับ หมดเท่าไหร่ไม่ว่ากันขอแค่ให้ได้ <laughs> skin Nakroth ตัวนี้มานะครับ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูขั้นตอนของมันก่อนนะว่า ทำยังไงบ้างนะครับ ถึงจะได้ skin ตัวนี้มา กดเข้าไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อ มันเป็นเหมือนกระดานรังผึ้งนะครับ แต่ก็ อาจจะเสียเยอะอยู่เหมือนกันนะ ติ๊กได้แค่ช่องเดียวเหรอ เอาไวโอก็ได้นะครับ ไม่รู้จะเลือกตัวอะไรนะ คิดว่ารางวัลปลอบใจจะได้สัก2ตัวนะ ที่ไหนได้แค่ช่องเดียวนะครับกะว่าจะเอาไวโอกับคิสซี่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าหลักๆที่เราจะเอานั่นก็คือ Nakroth นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราไป ทดลองทีละช่องกันก่อนนะครับ ทีแรกอะคิดว่ามันจะเป็นแบบ ซื้อกล่องมาเพื่อเปิด 10 อัน 20 อัน ผมก็กะว่าจะเปิดอย่างนั้นนะครับ แต่สุดท้ายมันออกมาให้เราสุ่มแบบนี้นะครับ ก็ลองไปทีละช่องก่อนนะครับผม แต่ก็คิดว่าคงไม่น่าจะหมดกระดานนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ครั้งแรกนะครับที่ 5 คูปองนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เรา สุ่มเปิดเนี่ย มันก็จะเพิ่มราคาขึ้นไปด้วยนะครับผม <laughs> เปิดมาก็เกลือแล้วอะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ อันแรกก็อย่างว่านะ 5 คูปอง ใครมันจะไปโชคดีได้เลยอ่ะ <laughs> มาครับครั้งที่2 9 คูปองนะครับ ไม่แสดงอีก ไป โอ้เกลืออีกแล้ว ใจเย็นๆไอ้สอง เราเรียงแนวแถวยาวไปก่อนนะครับผม มันต้องได้สักอันแหละนะ <laughs> มาอันบน 49 คูปองครับ ก็ยังเกลือนะครับผม รวบๆดูสิ เปิดไปเลยลูก ปึ๊บ โอ้โห 4 ช่อง เกลือทั้ง 4 ช่องเลย ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนบ้างนะครับ ไปเล่นอันบนบ้าง ไป 2 ช่องบน ฟึบ โอ้โห รางวัลปลอบใจ skin ไวโอ เอามาทำไมเนี่ย เราอยากได้ Nakroth ตายแล้วคูปองไม่พอ เดี๋ยวขออนุญาตออกไปเติมก่อนนะครับ <laughs> คือจะพยายามผ่านงบให้น้อยที่สุดนะครับผม แต่เพื่อ skin Nakroth ตัวนี้นะครับ ต่อให้ผมต้องเหมากระดาน ผมก็จะเหมานะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงที่2กับการสุ่ม skin Nakroth กันนะครับผม แอบออกไปเติมมาแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทุกๆคนเห็นนะครับว่าทุกครั้งที่เรา เปิดเนี่ย เราจะต้องเสียคูปองเพิ่มนะครับผม ไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะได้ เปิดสักกี่ช่องนะครับ แต่เรามาลุ้นกันเลย ไป ไม่แสดงอีก พึบ 25 เพชร เกลือมาแล้วครับ ช่องแรก มา โอ้โห คัมภีร์เอามาทำไมเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวเรามาลองมุมซ้ายด้านล่างบ้างนะครับ ป้าบเข้าให้ก็ยังเกลือนะครับ อันนี้ปะวะ ไม่น่าใช่หรอก มันน่าจะหลอกนะครับ ลองกันบน <laughs> สติกเกอร์เอามาทำไมเนี่ย Nakroth เรายังไม่ได้สักทีนะครับ แต่ว่ารางวัลโบนัส รางวัลปลอบใจนี่มาเต็มมากนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาเช็คช่องที่เหลือกันหน่อยนะครับ ว่าเราต้องเสียทั้งหมดเท่าไหร่ 966 คูปอง โอ้ my god รอบนี้คงจะต้องเติมแบบเหมากระดานนะครับ แต่ไม่รู้จะต้องเหมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรอบ final แล้วนะครับ รอบที่3 ซึ่งผมเติมมาแบบหวังว่าถ้าหมดกระดาน ผมก็คงต้องเหมาเลยครับ เพราะว่าต้องการ skin เทพบุตร Nakroth ตัวนี้มาไว้ในครอบครองให้ได้นะครับผม ไปครับ เริ่ม เอาวะ 209 คูปอง มา ช่องแรก เปี้ยง อ๋อเหี้ยลุ้นจัดเลย โอ้ย เกลือนะครับผม มาอีกช่องหนึ่ง 229 อีก เอ้ย มาแล้วโว้ย Nakroth มาแล้ว Nakroth มาแล้วพ่อเทพบุตรของพี่ น้องปล่อยให้พี่รอนานมาก ทีแรกที่คิดไว้นะครับ อาจจะต้องเหมากระดาน แต่ที่ไหนได้เสียไปแค่อีก2ช่องนะครับ 400 กว่าบาท เอ้ย 400 กว่าคูปองนะครับผม มันน่าจะเข้าไปอยู่ในกล่องจดหมายหรือเปล่า เราไปกดรับกันก่อนนะครับ รับ อันนี้ท่าเต้นนะครับ กดรับทั้งหมดเลยแล้วกัน ส่วนใหญ่ก็เกลือเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็ยังพอได้แบบ skin Moonlight มาสักตัว skin ไวโออีกตัวหนึ่งนะครับ ไป ทำไมมันเยอะจังวะ รับไป รับไปให้หมด เอาไปให้หมด เมื่อไหร่มันจะถึงรอบ Nakroth วะ โอ้โห นี่นะครับ ไม่ได้เข้ามาเลยเดือน2เดือนเนี่ย กล่อง ของขวัญอะไรที่มันส่งมาให้นี่คือเต็มมากนะครับ ไม่ได้เปิดเลยอะ ลุ้น Nakroth อยู่เนี่ย ฮัลโหล มาได้แล้วลูก มาได้แล้ว เอาหมดแล้วเหรอ เอาไปไหนอะ เดี๋ยว skin มันหายไปไหนอะฮัลโหล หรือมันเข้าไปใน skin แล้วหรือเปล่า เราจะกดติ๊กหน้าจอเพื่อดู skin เลยก็ได้นะ <laughs> แต่แบบ ความอลังการของ skin นะมันกดข้ามไม่ได้อะนะ ต้องดูจนจบนะครับผม เอ้า skin ยังไม่มีครอบครองฮัลโหล มันไปไหนอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันหายไปไหนอะ กล่องข้อความ อันนี้ป่ะ รอบนี้ป่ะ เออเหี้ยตกใจ ตกใจขวัญเอ้ยขวัญมา หายกูนึกว่าสุ่มไป แล้วมันบั๊กหรือว่าไปเผลอกดลบ บ้าเอ้ย ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย มาแล้วครับ Nakroth เทพบุตรสายฟ้าของพ่อ จะของพี่หรือของพ่อแหละอันเดียวกัน บ้าไปแล้ว โคตรสวยนะครับ จริงๆรอบก่อนนะเนี่ยที่มันมาครั้งแรกอ่ะ ผมก็กะว่าจะซื้อแล้วนะ แต่แบบ คิดแล้วคิดอีกจนไม่ได้ซื้ออะ แต่ว่ารอบนี้คือต้องเอาให้ได้นะครับ แต่ก็เสียเยอะอยู่เหมือนกัน เกือบจะเหมากระดานนะครับ แต่ว่ารวมๆแล้วนะครับ คูปองที่เราเสียไปกับ Nakroth skin นี้นะครับ ทั้งหมด 1,649 คูปองนะครับผม ก็นะ ลูกรักอะเนาะ ช่วยไม่ได้นะครับ <laughs> ว่าแต่ซาต้าเข้ามาหรือยังเอ่ย skin ใหม่ ไม่ได้เข้าไป ดูอัปเดตอะไรในเพจของ Garena เลยนะครับ แค่เห็นว่า จะเอา skin ซาต้ามาลงนะครับ อ๋อ ยังไม่มานะ แต่ไม่เป็นไร เผื่อลุ้นโอกาสรอบหน้านะครับ ถ้าสุ่มอีก น่าจะต้องเสียเงินอีกแน่เลย <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นเราไป set item set rune กันก่อนนะครับ กะจะลอง rune ใหม่ แต่ set item น่าจะเป็น item สายคีเหมือนเดิมนะครับผม แต่ที่แรกก็กะว่าจะเอา Nakroth ไปลง rank นะครับ แต่ก็นะ จะ2เดือนแล้วที่ผมไม่ได้เล่นก็ขออนุญาตเอาไป เล่นในโหมดธรรมดาหน่อยนะครับผม พอดีอยากจะชื่นชม skin แบบที่เราครอบครองเองอะนะ <laughs> เห็นคนอื่นเขาแบบในคลิปเขารีวิวกันให้ดูแล้วนะ แต่แบบ อยากจะลองสัมผัสเองอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ได้เล่นในโหมดจัดอันดับนะครับ เพิ่งจะกลับมาเล่นหลังจากที่ห่างหายกันไปเดือน2เดือนนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีการปรับเปลี่ยนหรืออัปเดตอะไรไปบ้างนะครับ มาตกไก่ Nakroth หมดไปเท่าไหร่เหรอ หมดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> บอกเลยว่าจุกนะครับ หมดไปประมาณเท่าไหร่วะ เมื่อกี้เพิ่งบอกไปหมาดๆลืมไปละ ประมาณ 1,500 ครับ เดี๋ยวถ้าเขาขิงกลับมาว่าเขาหมดไปแค่600คูปองอะไรอย่างงี้นี่คือ โอ้โห อย่างเกลือเลยนะ ช้ำ ช้ำเลย <laughs> ช้ำจริงนะครับ หมดไป 1,600 คูปองนะครับ กลับไปฟาร์มกันก่อน เกือบลืม step การฟาร์มไปแล้วนะว่าแบบ ว่าเราต้องเอา creep แค่แบบ2ตัวนะ ผมเหลือ4ช่องท้าย อ๋อ ตกใจนึกว่าพี่แกจะเกทับ สู้ๆครับ ถ้าดูคลิปนี้ ช่องต่อไปอาจจะได้เลยก็ได้นะ เจ็บจริง <laughs> ผมก็เจ็บ ฟาร์มกันไปก่อนนะครับ จับตาแรกก็เหมือนเน็ตจะไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่นะ แต่อย่าให้มีปัญหาตอนที่ fight แล้วกันนะครับ เอาครับ เล่นลิกเตอร์หน่อย ลิกเตอร์แหลมมาละ ชื่อ เอ้า ไม่มี mana ใช้ ulti โอเค ก็ยัง kill ได้นะครับผม ไปครับ หาไวโอต่อนะครับ 2 1 เข้าไป 1 ดักก่อนนะครับ พยายามใช้ตัว skill 1 ครั้งสุดท้ายนะครับ ในการดักฮีโร่ในประเภทที่แบบมีการ skill หลบหลีกหรือว่าจุกหนีเราได้นะครับ คือคาดการเอาไว้นะ ว่าเขาน่าจะไปในทางนี้ทางนี้นะครับ เราก็จะได้ดักไว้ทัน แล้วก็หลังจากนั้นค่อยตามด้วย ulti นะครับ เมื่อกี้ลิกเตอร์บอกว่าอะไรนะ รวยจุง <laughs> ไม่รวยเลยครับ แต่แค่ใจมันอยากได้ เสียเท่าไหร่ก็ยอมนะครับผม <laughs> เอ้ย ไม่เขียวๆนี่อะไรอะ ยิ่งเก็บยิ่งได้เงินเหรอ ไม่รู้ว่าได้เงินหรือได้เลือดก็ไม่รู้นะครับ ใจเย็นนะครับ เราไปเอา dark ก่อน ฟาร์มกันไปนะครับ ตอนนี้เราได้มา2 kill ละ เรื่อยๆ เอา นึกว่าเน็ตจะมีปัญหา โอเค ไอริได้มาตัว ฟาร์มไปก่อนนะครับ ฟาร์มเลน ฟาร์มคน อาจจะฟาร์มคนซะส่วนใหญ่นะครับ อยากจะโชว์ อยากจะอวด skin <laughs> ไม่ค่อยเห่อเลยอะ แน่ เขาเรียกหลอกนะเพื่อน หนีกลับไปฟาร์มก่อนนะครับ เฮ้ย red หาย เอ้าซาต้าทำไมมาอยู่ตรงนี้อะลูก ให้คาดการณ์เอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าซาต้าน่าจะมี ulti นั่นไง เห็นไหม เพราะว่าการที่มันมาดักเราเนี่ย แสดงว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะมี skill หรือว่ามี damage ที่น่าจะปิด หรือว่า kill เราได้นะครับผม เราก็เลยต้องจุกหลบออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่โดน damage ของ ulti ซาต้ามากไปกว่านี้นะครับผม หนีกลับไปฟาร์มก่อน เราโดนตัด red นะเนี่ย จะเกิดไหมเนี่ย ฟาร์มกันไปก่อนนะครับ กลับมาเล่นใหม่ทั้งทีแบบลืมไปหมดเลยนะว่า timing ของ blue หรือว่า red อะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องใช้แบบคือปกติเราจะคำนวณไว้ตลอดนะ แต่ พอหยุดเล่นไปก็ เลือนๆไปบ้างนะครับผม ส่วนเรื่องไอเทมนะครับ ในช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็จะออก ไอเทมฟาร์มชิ้นกลางมาก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นรองเท้ากัน CC ก่อนที่จะมาเป็น Soul Reaver นะครับ สวย อยู่ห่างไว้ครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ การเล่น Nakroth เนี่ย คือหลักๆ skill มันไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากนะครับ แต่ว่าก็อยากจะแนะนำอีกนิดนึงนะครับ ว่าตัว skill หนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้2ครั้งนะครับ ครั้งแรกจะเป็นการยกฮีโร่ฝั่งตรงข้ามขึ้นนะครับทำให้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด stun เนาะ และทีที่2นะครับจะเป็นการทิ่มหรือว่าทำ damage ใส่ฮีโร่ไปนะครับ ส่วน skill ที่2เนี่ยผมอยากจะให้ fix ตรงตัว skill ที่2มากกว่านะครับ เพราะว่าตัว skill 2ของ Nakroth เนี่ยหลังจากที่เรากด skill ไปนะครับระยะการโจมตีของ Nakroth เนี่ยจะไกลขึ้นนะครับ ซึ่งบางครั้งการใช้ skill 2ปาดในระยะไกลอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันนะ โอเคลัดได้สวยนะครับ ในส่วนของ ulti ก็อย่างที่รู้นะครับว่าตัว Nakroth เนี่ย เมื่อใช้ ulti นะครับจะทำการล้าง CC หรือว่าล้างการหนืดหรืออะไรพวกนี้ได้นะครับผม แต่ก็แค่ในระยะหนึ่งระยะสั้นๆแค่นั้นนะครับ ในช่วงที่ใช้ ulti อยู่ประมาณนี้นะครับ ขนาดว่าผมใส่ดูดเลือดมา8เม็ดแล้วนะ ก็ยังแบบ <laughs> ยังต้องพึ่งไอเทมดูดเลือดมาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม อยากให้ตัวเองเนี่ยฟาร์มได้ เรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยให้ฟาร์ม creep 3หลุมแบบ เลนฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วแบบเลือดเต็มแล้วเราก็พร้อมออกมา fight อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนไอเทมจะเห็นได้ว่าผมจะออกเจาะเกราะแค่ชิ้นกลางมาไว้ก่อนนะครับ ให้มี damage ในการเจาะเกราะขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่ขึ้นเป็น Broken Spear นะครับ เพราะว่าเราต้องการ Oni Arm เพื่อที่จะรีด damage ได้ดีกว่าในช่วงต้นเกมนะครับ ซวกมันเข้าไปสวย ถึงจะเห็นผมเล่นแนวแบบไล่ kill หรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าในช่วงที่ไม่ได้ fight นะครับ หรือว่าในช่วงที่ฟาร์มเนี่ย ผมจะดู minimap เป็นหลักนะครับ เพราะว่าบางทีที่เราดู minimap นะครับ มันอาจจะมีแค่ระยะสั้นๆที่เราเห็นฮีโร่ฝั่งตรงข้าม แค่แวบหนึ่งนะครับ แต่เราก็สังเกตได้ทันทีนะครับ ว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาอยู่ว่ามีตัวไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ คือมันจะบอกกระทั่งเลือดของฝั่งตรงข้ามเลยที่เราเห็นนะครับ แต่ถ้าสะดวกเลื่อน map ดูก็เลื่อน map เอาก็ได้นะ ไวโอ เอ้า ไปล็อก ไปกระโดดใส่แอนเดตเฉย คิวเดอร์ โอ้ยยิงสวย ulti เข้าไป สวยงามมากเพื่อน ถ้าเมื่อกี้กิลเดอร์ stun ไม่โดน <laughs> ผมก็ไม่เข้านะครับผม เพราะว่าตัวกิลเดอร์ที่ stun ให้เนี่ย มันมี damage ที่ทำให้ไวโอเลตเขาเสียเลือดได้ค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ คิวมันโลกไอเละ <laughs> ยั่วยุ ยั่วยุเพื่อนเก่ง แต่ไม่ได้เปิดไมค์คุยกับเพื่อนนะครับ ซาต้าได้ปะวะ เอ้า ยกว่าว โอเค อย่างน้อยซาต้าเขาก็เสีย flicker ไปแล้วนะครับ ไปแย่งมังกรเขาหน่อย ไปแล้วครับ เล่นกับใครก็ได้ แต่อย่าเล่นกับฟอร์เรน ฝืน fight ด้วยไม่ดีแน่นอนนะครับ ใช้การจุก จุกอย่างเดียว จุกอย่างเดียว ไอโซโล่ ไอโซโล่มันต้องจุก ไปแล้วครับ เอ้ย กลับมาฟันอีกทีหนึ่ง แล้วก็กด Arctic Orb นะครับ เพราะไม่งั้นเราไม่รอด skill เรา cooldown อยู่ ไปแล้วจ้า ก็ยังถือว่า step การจุกของเรายังโอเคอยู่นะ ยังไม่ได้แย่นะครับผม <laughs> อาจจะเป็นเพราะ skin ก็ได้ ใครจะไปรู้ โอเค โอมิอาร์มเรามาแล้วนะครับผม ได้ป้อมไปก่อน ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เห็นไหม จะเห็นได้ว่าข้อดีของการซื้อไอเทมดูดเลือดไว้นะครับ ในช่วงต้นเกมอะซื้อไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่า มันดูดเลือดได้ค่อนข้างแรงนะครับ เวลาเราเข้าป่าแป๊บเดียวเลือดเราเต็มแน่นอน กลับไปหาบูก่อน ไม่ค่อยได้เข้าป่าสักเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยสุงสิงกับบูกับเลสเลย จะคิวอย่างเดียวเลยอะ ไปฟาร์มก่อนนะครับ ทันโบเนี่ย เพราะ dark มันจะรี10วินะครับผม เอ้า ไอริไปแล้ว dark ก็ไม่ได้ด้วย ไปได้บ้านดีกว่า ต้องอย่าลืมนะครับ เล่น Nakroth ต้องได้บ้านครับ โอ้โอ้ เข้ามาเยอะ เข้ามาเยอะ มากับใครก็ได้แต่อย่ามากับฟอร์เรน ไม่ชอบ ดูแล้วเขาน่าจะเอาป้อมเรานะครับ เอ้ย มันน่าจะเอาเบโซก่อน ไม่ใช่เอาเบโซดิ มังกรเล็ก ไอ้บ้า เคลียร์ creep ไปครับ จุ๊บ เอ้ย ทำไมมาอยู่นี้ เอาชิบหายเน็ต เกือบแล้ว เกือบแล้ว มาดักสักตัวนะครับ แหม ซาต้าขึ้นบินแล้ว รอเลย เอาซวก ซวก ซวก ไปไหนเพื่อน พนิดไว้ โอเค สวย จริงๆ จังหวะ สวยแล้ว สวยแล้ว เฮ้ย จริง ข้างล่างก็ฟอร์เรนอยู่ ไม่รอด จริงๆ เมื่อกี้จะบอกว่าจังหวะการใช้ punish นะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่าการ punish ใส่ฮีโร่เนี่ย มันจะทำให้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขา slow นะครับ อันนี้หลายคนเขาอาจจะเอาไปใช้แต่กับ creep นะครับ บางจังหวะการใช้ punish กับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็สำคัญเหมือนกันนะครับผม ดูดิคนว่าอะไรตายเพิ่งเกิดมาก็ยังหล่อเลย โอ้โห skin มัน อะไรมันจะขนาดนี้อะครับ เกินไปแล้ว ฟาร์มกันไปก่อนนะครับ หาเงินหาเงินหาเงิน ช่วงกอบโกย แต่บางจังหวะก็ควรจะไปเข้าไฟกับเพื่อนนะครับ แต่ก็ ดูจังหวะดีๆนะ บางทีเข้าพลาดก็อาจจะซวยได้นะครับ ตอนนี้มันช่วง late game แล้ว ผิดพลาดนิดหน่อยเราโดน kill อย่างเงี้ย เขาอาจจะมา end บ้านเราได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย ซาตานเล่นกับไอริ เอา มาแล้วเพื่อน เรามาช่วยแล้วอาชุอาชุอาชุอะไรก็ไม่รู้ ทั้งล็อกจอทั้ง skill บางทีก็นิ้วลั่นไปเลื่อนจอแบบหาตัวเองไม่เจอก็มีเหมือนกันนะครับผม <laughs> ได้บ้านกันแล้วครับ ไปหาที่ฟาร์มครับ เราไม่รีบจบนะครับ เพราะเราจะยังคงอวด skin อยู่นะ มันสวยงามเกินอะ ulti ยังเท่เลยอะ แค่กระโดดเปล่าๆยังอลังการอะเพื่อน ตอนนี้คีเราก็มาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวอีกสักพักค่อยขายดูดเลือดออกนะครับ เพราะว่าเงินเรายังไม่พอซื้ออยู่ดีนะครับ เฮ้ยออกมาก่อน ออกมาก่อนเพื่อน ใจเย็นนะครับ เราปล่อยให้เพื่อนยืนจ้องตากับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามไปก่อนนะครับ เรามีหน้าที่ที่จะล้วง carry ตัวหลังนะครับ ทำให้เขาคิดว่า เอ้ย เราวุ่นๆอยู่กับตัวข้างหน้านะครับ แต่ที่ไหนได้ เราต้องการจะคิวไวโอ สวยงาม เห็นปะมันต้องมีหลักการในการเล่นนะครับ ถึงแม้จะกลับมาเล่นได้ไม่นานก็เถอะ <laughs> เราจะต้องให้ทีมเราเนี่ยเป็นตัวล่อนะครับ เพื่อที่ จังหวะ fight นั้นอะ carry มันจะต้องมา แล้วเราอะจะรอล้วง carry นะครับ ชึบชึบยอมเอ้า โอ้โห ถ้าไม่เน็ตนะ ถ้าไม่ ping นะ เมื่อกี้ฟันทีเดียวก็น่าจะตายครับ เข้ามาไกลเกินไปด้วย โอ้ยซาต้าชิบหายแล้ว <laughs> กะว่าอย่างน้อยคือเอาฟอร์เรนไปด้วยอ่ะ แต่ไม่ได้ฟอร์เรนด้วยประเด็นอ่ะ มาครับ กลับไปฟาร์มกันต่อ เพื่อให้ได้เกาะเกิด เราจะได้เล่นได้แบบเปรี้ยวๆนะครับ ต่อไปก่อนนะครับ พยายามจำไว้เลยนะครับว่าทุกครั้งที่เราใช้ skill 1 และ skill 2อ่ะ เมื่อเราใช้ skill 2 dash เพื่อไปตีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าไม่ติดคีนะครับ อย่าไปฝืน fight ต่อนะครับ เพราะว่าการที่มันติดคีอ่ะ นั่นแหละมันจะบ่งบอกว่า คือเราควรเข้าหรือไม่ควรเข้านะครับผม ไปแล้วจ้า เพราะอย่างที่รู้นะว่า Nakroth มันไม่ใช่ตัวที่จะเอาใครในชุดเดียวตายเหมือนคิวเลนหรือฮีโร่ตัวอื่นอย่างเงี้ย แต่ Nakroth มันเป็นตัวที่จะต้องแบบหาจังหวะการตีหรืออะไรพวกนี้เรื่อยๆนะครับอุ้ยออกมาดีนะออกมาทันเอ้ยโอ้โห ไม่น่าไปโดนพายุไอ้ เอามันเอามันเอามันไอริคิวมันให้ได้ สวยมาครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องไปเอ็นกับเพื่อนเขาแล้วนะ ได้เวลารวมกลุ่มกันแล้วนะครับผม รวมกันอยู่ ไปโอ้ไอริเปรี้ยวอ่ะ เอ้าไปซะแล้ว <laughs> พูดไม่ทันขาดคำเลยไอริไปซะแล้ว เห็นไหม สังเกต damage ของตัวเองนะครับ เวลาจะเข้า fight นะครับ ถ้าปาดแล้วไม่ติดคีนะครับ ก็คือให้ใช้ ulti ไว้เตรียมตัว แล้วก็ค่อยใช้ skill อื่นออก fight นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันโดนก็ค่อยอย่างน้อยเราก็ใช้ skill หนึ่งในการพุ่งเข้าไปเนี่ย โอ้ skill เดอร์ ulti สวยเพื่อน เอามัน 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 อีกตัวนึง อีกตัวนึง มันจะ quad kill อยู่แล้ว โอ้ย เกาะมันเยอะเหลือเกิน ชึบ อ้าวจบซะแล้ว โอเคนะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการรีวิว skin Nakroth นะครับ แล้วก็ เคาะสนิมแบบกลับมาเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็คงไม่ได้จะมาเล่นบ่อยๆนะครับ อันนี้อยากได้ skin เฉยๆ ก็เลยแวะมาเล่นนะครับ อาจจะหายไปอีกพักใหญ่ๆนะครับ แต่การกลับมาครั้งถัดไปอาจจะมีการเล่นกับทุกๆคนนะครับ อาจจะได้ stream ไปด้วยนะครับ ก็ช่วยอดใจรอกันนิดนึงนะครับ ส่วนใครที่ อยากดูช็อตไฮไลท์สนุกๆก็สามารถไปติดตาม TikTok ได้นะครับ ผมก็ลงเอาไว้บ้างแล้วแหละ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้อัปเดตสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็แวะเข้าไปดูกันได้นะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บาย ดูดิ โอ้โห มันหล่อเท่เกินไปแล้ว